Tesla Model S ไม่ได้เป็นแค่รถยนต์ แต่มันคือบทนิยามใหม่ของคำว่าอนาคตนอท้องถนนทุกเส้นสายของมันบอกเล่าเรื่องราวแห่งนวัตกรรมความหรูหรา และพลังอันเงียบสงบมันคือการรวมตัวของเทคโนโลยีระดับสูง และการออกแบบที่สะท้อนวิสัยทัศน์ของโลกที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าอย่างแท้จริง ทันทีที่คุณเข้าไปนั่งใน Model S คุณจะรู้สึกเหมือนได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งอนาคตเบาะหนังวีแกนสุดนุ่มหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบเจ็ด นิ้วหมุนได้ทั้งแนว ตั้งและแนวนอน และหลังคากระจกใสเต็มบานที่เปิดมุมมองให้โลกภายนอกกว้างไกลทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์ที่ลื่นไหลหรูหรา และทันสมัยเหนือระดับ แต่สิ่งที่ทำให้ Tesla Model S กลายเป็นตำนานแห่งโลกยนตรกรรมคือสมรรถนะอันเหนือชั้น รุ่น Plaid มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวให้พละกำลังกว่า หนึ่งพันยี่สิบ แรงม้า เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า วินาทีเร็วกว่ารถซุปเปอร์คาร์หลายรุ่นในโลกแต่นี่คือรถซีดานที่คุณสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อไฟฟ้าควบคุมแรงบิดแบบแปรผัน และแบตเตอรี่ความจุสูง ที่ให้ระยะทางวิ่งไกลถึง หกร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งคุณสามารถขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้ โดยไม่ต้องแวะชาร์จสักครั้ง และถ้าต้องชาร์จ Tesla Supercharger ก็สามารถเติมไฟฟ้าได้หลายร้อยกิโลเมตร ในเวลาเพียงไม่กี่นาที เสียงเครื่องยนต์ที่หายไปไม่ได้ทำให้รถคันนี้น่าเบื่อน้อย ลงเลยกลับกันมันยิ่งเพิ่มความรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่คุณเหยียบคันเร่งความเงียบสงัด จะถูกแทนที่ด้วยแรงดึงอันทรงพลังจนคุณแทบจะลืมหายใจ ระบบ Autopilot ที่เป็นเหมือนผู้ช่วยนักขับอัจฉริยะสามารถขับเองเปลี่ยนเลนจอดรถ และแม้แต่เรียกรถให้มาหาคุณจากที่จอดระบบทั้งหมด เชื่อมต่อกับข้อมูลแบบเรียลไทม์และสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ตลอดเวลาหมายความว่ารถของคุณจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องเข้าอู่แม้แต่นิดเดียว ดีไซน์ภายนอกของ Model S โดดเด่น ด้วยความเรียบหรูไร้กระจังหน้าไฟหน้าเลดแบบคมเฉียบล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และตัวถังที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อลดแรงต้านอากาศทุกมุมมองของรถคันนี้แสดงให้เห็นถึงความล้ำสมัย และเอกลักษณ์ของแบรนด์ Tesla อย่างชัดเจน ด้านความปลอดภัยก็ไม่มีข้อแม้ Tesla Model S ได้รับคะแนนความปลอดภัยระดับ ห้า ดาว พร้อมโครงสร้างที่แข็งแกร่งจุดศูนย์ถ่วงต่ำ จากการวางแบตเตอรี่ไว้ใต้ท้องรถ และระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนระบบหลีกเลี่ยงการออกนอกเลน ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อปกป้องคุณและคนที่คุณรัก สุดท้ายนี้ Tesla Model S ไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือนวัตกรรมที่คุณสามารถขับได้จริง เป็นคำประกาศว่าอนาคตของการขับขี่ได้มาถึงแล้ว และมันน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าที่เราคิด